สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำหวาดอินดี้เด้อ มื้อนี้คำหวาดพาพ่อแม่พี่น้องมาดูน้องเดอบอยนี่ น้องเดอบอยเพิ่นถ่ายบ่ออกเลยนี่พี่น้องเอ้ยนี่ เป็นตาสิโตนเพิ่นได้นี่พี่น้องเอ้ย น้องเดอบอยถ่ายบ่ออกแล้วพี่น้องเอ้ย คำหวาด บ่รู้ว่าคำหวาดสิเอาหยังเข้าไปกินเพิ่นจั่งสิถ่ายสะดวกพี่น้องเอ้ย น้องเดอบอยเพิ่นถ่ายยากพี่น้อง ถ่ายออกก็ออกก้อนใหญ่เด้อนี่พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ ก้อนใหญ่เลย เห็นบ่พี่น้อง เอา บอย กินยาเลยก่อนเบิ่งอ่ะ อ่ะพ่อเอายาให้กิน อ่ะ กินยาเลยเบิ่ง บางเทื่อสิบรรเทา บรรเทาขับถ่ายได้ อ่ะ เออ เป็นตาสิโตนแท้พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดรู้วิธีที่ว่า เอาแนวที่ว่ารักษาให้เพิ่นกินแบบว่าถ่ายสะดวกสบาย ก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดก็สิทำตาม พ่อแม่พี่น้อง คอมเมนต์เข้ามานั่นล่ะบอก วิธีรักษา แบบว่า เอาหยังให้เพิ่นกินแบบว่า เพิ่นถ่ายสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย คำหวาดบ่รู้วิธีใดพี่น้องเอ้ย สงสารน้องเดอบอยพี่น้องเอ้ย ถ่ายยาก คำหวาด เห็นเพิ่นถ่ายแล้วเป็นตาสิโตนเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเบ่งสนัดสนีได้พี่น้องเอ้ย ฮะ บอย แต่ว่าบ่ได้ค่อยเอาผักให้เพิ่นกินได้พี่น้องเอ้ย คำหวาดมีแต่เอาหญ้าให้เพิ่นกินนะ ผักเพิ่นบ่ค่อยกินนะนี่น้องเดอบอยนี่ อิ่มแล้วบ่ ฮะ เอาลูกเอา กิน บางทีมันอาจสิได้ช่วยขับถ่ายสะดวกสบาย น่าฮักบ่พี่น้องนี่ น้องเดอะบอยนี่ เห็นบ่พี่น้อง อ่ะ เอาบอย แสดงความคิดเห็นบอกคำว่าได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ถ้าว่าผู้ใดรู้วิธี เอายา เอายาหรือว่ามีวิธีแบบว่าให้เพิ่นกิน แบบถ่ายสะดวกสบายนะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ถ่ายเข้าใกล้ๆพี่น้องครับเบิ่งน้องเดอะบอย หันใจบ่แห้งๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาเบ่งถ่ายเบ่งถ่าย อื้อ เบ่งถ่ายเบ่งถ่าย ถ่ายก็ถ่าย ถ่ายก็ก้อนใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ก้อนใหญ่แล้วเพิ่นถ่าย หำเพิ่นเห็นบ่พี่น้อง หำย้อนอยู่เนี่ย พี่น้องเห็นบ่ หำย้อนอยู่พี่น้องเอ้ย หายใจก็หายใจแห้งเลยพี่น้อง น้องเดอะบอย เห็นบ่พี่น้อง น้องเดอะบอยอยู่กับคำหวาดนี่ก็ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนได้เด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นอาจสิสุดใหญ่ส่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ เพราะว่าเพิ่น คำหวาดถามเพิ่นตอนไปซื้อมา เจ้าของร้านเพิ่นว่ากระต่ายพันธุ์แคระ พันธุ์แคระนี่ก็สิหมายความว่า แบบเลี้ยงบ่ บ่ แบบว่าบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่พี่น้อง ถ้าคำหวาดเข้าใจบ่ผิดนะพี่น้อง ถ้าว่าบ่แม่นพันธุ์แคระหรือว่าพันธุ์อื่นมันก็อาจสิแบบใหญ่ขึ้นกว่าเก่า อันนี้สุดใหญ่แล้วเดะนี่พี่น้องเอ้ย คำหวาดคิดว่านี่ มันก็ใหญ่ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่กับคำหวาดมาหกเดือนเจ็ดเดือนแล้ว แต่มามื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้องเดอะบอยเพิ่นถ่ายแบบบ่อยากสะดวกปานใดพี่น้องเอ้ย ถ่ายแบบก้อนแข็งแข็งก้อนใหญ่นี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ก้อนใหญ่ๆนี่มันถ่ายแบบบ่อยากออกปานใดเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดรู้วิธีแบบว่า เพิ่นถ่ายสะดวกสบายก็แสดงความคิดเห็นบอกคำหวาดเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดก็สิทำตามพ่อแม่พี่น้องบอกนั่นล่ะ คำหวาดเห็นเพิ่นถ่ายแล้วก็สิโตนเพิ่น สิโตนเพิ่นเวลาเพิ่นถ่ายยาก ก็แบบสมมุติว่าคือกันกับคนเรานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ที่ว่าถ่ายยากอะ แบบเดียวกันโลดพี่น้องเอ้ย น้องเดอะบอยก็ถ่ายยากคือกันนะ ถ่ายออกมานี่ก็เป็นก้อนใหญ่ๆ เห็นบ่พี่น้อง นี่ คำหวานบ่อยากเอาผักให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย เวลาเอาผักให้เพิ่นกินแล้วเพิ่นท้องเสียดอก นอนแบบสบายสบายได้นี่ เวลานอนนี่ก็หายใจใหญ่แท้ หำหย่อนอยู่เห็นบ่ เบิ่งแหน่หำเพิ่นหย่อนอยู่ โอ้ โอ้ ได้หายใจเบิ่งแต่ เดี๋ยวเบิ่งแหน่ โอ้โห มันหนัก มันเดียวมันจะ มันง่วงแล้วจ้ะ อืม ถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่ ตอนน้องเดอบรอยยืนขึ้นพี่น้อง หรือว่าเป็นนำหัวอาหารสีส้มนี่บ่พี่น้อง นี่ นี่ แต่ว่าเพิ่นถ่ายบ่ออกนี่ประมาณสองวันนี่พี่น้องเอ้ย ตามคำว่าสังเกตเบิ่ง ถ่ายแบบว่าหัวแข็งนี่ประมาณสองวันนี่ ออกแล้วบ่ หือ กินหัวอาหารนั่นก่อนเบิ่ง กินหญ้าเบิดสองก้านพู้นใด เห็นบ่ เบิ่งแต่หน้า สั่นขนนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ สมมาหล่อแท้เนาะ น้องเดอบรอยนี่ เห็นบ่พี่น้อง หล่อแท้พู้นน่ะ <laughs> หล่อแท้น้องเดอบรอยฮะ อยากออกล่ะ กินหัวอาหารนั่นก่อน เดี๋ยวพ่อจั่งสิปล่อยออกมา ออกมาข้างนอก
กินจะ
กินได้ มันบ่กินซะ กะลอกกะแลก อยากออกบ่ หรือว่าจั่งใด หือ
นะ
ไผเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องคำหวาดอินดี้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมติดตามช่องคำหวาด และก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คน กดติดตามให้ช่องคำหวาดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดก็สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ล่ะ สิกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ